เงียบ
เอาทาโก้
แมวตกแมวตก
เฮ้ยวันนี้พวก
อ้าว บ้านตก
วันนี้พวก
ตก
ทาโก้ผิดทางเนี่ยก็ต้องยื้อไว้
ไม่ เฮ้ย
ตายตายตาย
ตาย
พี่หมี
ยืนรับชะตา
ลง
ตาย
กรรมนะ
<laughs>
เอา
อ้าว
ลงเลเซอร์
เอามีเบ็ดดีด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเขาเอาบู๊ว่ะ หมายจะรวมมาแล้ว
อ้าว
เอาวุธไปเลยไปลูก
ชิบหายแล้ว
โอ้
รีบวิ่งเลยรีบไป
ยังจะ อ่ะกูตายก็ได้
มีเบ็ดดีด้วย อ้าว เกมพลิก
อืม
อ้าวโอเค
ไม่ดีหรอก
ดีดีดีเจอ
กะว่าจะขังซะหน่อย อืมเออคาสิโนกับ Factory ใช่ไหมยังไม่ได้
อ่า Factory กับคาสิโน
Factory แต่ว่า
ไม่
แบตเตอรี่เลย
โรโบโตนี่ไม่ใช
เนี่ย Factory ไอ้ที่ผม่ mark อยู่อะ
อ๋อ
ฝาก100รับ500
อุ้ย
เฟรนดี้ไฟ
อ้าว ดูปิดตัว
สวย
โอ้โน not good
โอโน
เฮ้ยเก็บบูทไว้เก็บบูทไว้
ระวังทาโก้
ปุ๊บมาแล้ว โอ้ยปุ๊บบ่อยจัง
บูนมาบูนมา บูนมาบูนมาเองอยู่ไกลอ่ะ
โอ้
ถัดไป
พออยู่ไกลแล้วต้องบูท
งานต่อแล้ว
เอา
ไอ้เหี้ยระเบิดเวลาชิบหายแล้ว
เอาไม่ใช่แม่งหน้า
เอา เฮ้ยอยากเห็นอยู่นะว่าถ้าเกิด
บูทเธอก็ต้องบูทแล้วไม่ไหว
โอ้ย ถึงโคตรๆเลย
ไม่มีใครยอมใครวะ
อุ้ยขอบคุณ ไม่ขอบคุณแล้ว โอ้ นี่ไงตายแล้ว
โอ้ยเกือบ โอ้เสียงมันตั้ม no
โอ้ย เฮ้ย ไอ้กับ